หน้า ยี่สิบเจ็ด เกม วาดเขียนบอกรัก ฝึกวาด เขียนคำ ตกแต่งบัตรอวยพรวันแม่ให้สวยงาม วาดตามรอยเลยค่ะ เส้นโค้งๆ เหมือนกลีบดอกไม้ เสร็จแล้วจะเป็นรูปดอกมะลิค่ะ วาดดอกไม้ วาดหัวใจ และเขียนคำนะคะ รักแม่ รัก แม่ รักแม่ รัก แม่ วาดบนบัตรอวยพรค่ะ วาดหัวใจ วาดดอกมะลิ ตกแต่งตามจินตนาการ เขียนคำค่ะ รักแม่ รัก แม่ ไม่ต้องกลัวว่าจะวาดไม่สวยนะคะ วาดตามความสามารถของเด็กๆเองค่ะ ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ